ทางสถาบันการสร้างชาติค่ะได้มีการจัดอบรมหลักสูตรร่วมเป็นสวจุดเปลี่ยนไทย 2567 จังหวัดชลบุรีนะคะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างความตระหนักรู้ค่ะให้คนดีนั้นลุกขึ้นมาสมัครเป็นสวค่ะ ดร.อมรศักดิ์ กิจธนานันท์ผู้อำนวยการหลักสูตรนักบริหารระดับสูงสถาบันการสร้างชาติได้ทำการเปิดการอบรมนะคะในหลักสูตรร่วมเป็นสวจุดเปลี่ยนไทย 2567 ค่ะที่วันสปอนไทม์จังหวัดชลบุรีนะคะโดยงานนี้อบรมขึ้นจัดการอบรมขึ้นมีผู้สนใจเนี่ยมากกว่า 50 คนเลยนะคะ โดยทั้งนี้การสรรหาสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวในปี 2567 ตามรัฐธรรมนูญใหม่กำหนดขึ้นเป็นครั้งแรกซึ่งเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปค่ะสามารถเข้าสู่ระบบการเมืองโดยไม่ต้องอิงกับพรรคการเมืองนับว่าเป็นโอกาสสำคัญนะคะที่ประชาชนเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมทางการเมืองได้ด้วยเจตจำนงอิสระค่ะ โดยเหตุนี้สถาบันการสร้างชาติและภาคีขับเคลื่อนการสร้างชาติได้มีการจัดหลักสูตรอบรมร่วมเป็นสวจุดเปลี่ยนไทย 2567 หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรระยะเวลา 1 วันนะคะอบรมทั่วประเทศเลยค่ะ 77 จังหวัดนะคะโดยการคัดเลือกสวครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองผ่านสวชุดใหม่ที่เป็นการเลือกกันเองท่ามกลางผู้สมัครหลากหลายอาชีพค่ะดังนั้นจึงอยากสนับสนุนให้คนดีทั้งแผ่นดินลุกขึ้นมาสมัครเป็นสวให้หมดเลยนะคะมาคัดสรรกันเองด้วยกระบวนการสุจริตยุติธรรมสถาบันการสร้างชาติไม่ฝักใฝ่ที่จะทำงานการเมืองแต่เห็นโอกาสอันดีที่จะมีส่วนร่วมผลักดันให้คนดีคนเก่งคนกล้าสามารถเข้าไปเป็นสวเพื่อช่วยชาติสถาบันสร้างชาติได้จึงได้จัดหลักสูตรร่วมเป็นสวจุดเปลี่ยนไทย 2567 นะคะจัดขึ้นใน 77 จังหวัด 77 วันในประเทศไทยค่ะ
เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริงๆ ถ้าเราสามารถทำให้ประชาชนในสาขาอาชีพต่างๆ ได้มีความเข้าใจในเรื่องของการเลือกสวอย่างถูกต้อง เราจะได้คนดี คนมีความรู้ คนมีความสามารถ คนมีประสบการณ์ คนมีคุณธรรม คนที่มีใจห่วงใยชาติบ้านเมืองเนี่ยเข้ามานะครับในการเลือกมากๆ โดยเราตั้งใจจัดทุกจังหวัดเลยนะครับ กรุงเทพเริ่มไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมนะครับ แล้วเราก็จะเรียงไปแต่ละจังหวัดจนครบ 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ คาดหวังอยากให้ประชาชนได้เข้ามาฟังครับ เพื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะว่าหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นการเลือกตั้งแบบเดิม ก็เลยคิดว่าไม่เหมาะกับเขาไม่อยากจะเข้ามาร่วม แต่ถ้าท่านได้มาฟังท่านจะเข้าใจว่าครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญจริงๆครับ ประชาชนคนทั่วไปไม่ต้องมีฐานเสียงไม่ต้องมีฐานการเมืองใดๆนะครับ ประชาชนที่มีความรู้ความสามารถมีโอกาสมากที่สุดนะครับ ที่จะเข้ามามีส่วนในครั้งนี้ได้